สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมนะสิ่งมีชีวิตรอบตัวเรา ถึงได้มีหน้าตาลักษณะนิสัย แตกต่างหลากหลายกันได้ขนาดนี้ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ โดยจะเจาะลึกจากเอ่อบทความชีววิทยาออนไลน์เรื่องหนึ่งนะคะ ที่พูดถึงกลไกสุดเจ๋งเลยในระดับเซลล์ ที่ชื่อว่าการแบ่งตัวแบบอิสระ กับการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนโครโมโซมในกระบวนการไมโอซิสค่ะ
ครับผม คือกระบวนการไมโอซิสเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือหัวใจเลยนะครับ ของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ แต่มันไม่ใช่แค่แบ่งเซลล์เฉยๆนะครับ มันเหมือนเป็นเอ่อโรงงานผลิตความหลากหลายทางพันธุกรรมเลยก็ว่าได้ ซึ่งสำคัญมากๆครับต่อวิวัฒนาการต่อการอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตเลย
งั้นเรามาเริ่มกันที่กลไกแรกเลยดีไหมคะ การแบ่งตัวแบบอิสระหรือ independent assortment เนี่ยค่ะ มันเป็นยังไงหรอคะ
ได้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เอ่อเรามีโครโมโซมที่มาเป็นคู่ๆใช่ไหมครับ ที่เหมือนกันใช่ไหมครับ เรียกว่าโครโมโซมคู่เหมือน ซึ่งในแต่ละคู่เนี่ยมันมียีนควบคุมลักษณะเดียวกันอยู่ แต่รูปแบบยีนหรือที่เรียกว่าอลีลอาจจะต่างกัน เช่น แท่งหนึ่งอาจจะมีอลีลกำหนดผมสีน้ำตาล อีกแท่งอาจจะเป็นผมสีบลอนด์แบบนี้ครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ตอนไมโอซิสเนี่ยโครโมโซมคู่เหมือนพวกนี้มันจะมาเข้าแถวเรียงกันก่อนจะแยกตัวไปเซลล์ลูก ประเด็นสำคัญเลยคือแต่ละคู่อะครับ มันจะเรียงตัวกันแบบแบบสุ่มมากๆ ไม่สนใจเลยว่าคู่ข้างๆ จะหันหัวหันหางไปทางไหน
อ๋อ เหมือนเวลาเราจัดแถวแล้วไม่มีใครมาบอกว่าใครต้องยืนตรงไหนเป๊ะๆ อย่างนั้นหรือเปล่าคะ แล้วมันทำให้หลากหลายได้ยังไงคะ
ใช่ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย การเรียงตัวแบบสุ่มๆ อิสระๆเนี่ยแหละครับทำให้โครโมโซมชุดพ่อชุดแม่ที่อยู่ในแต่ละคู่เนี่ยถูกจับแยกส่งไปให้เซลล์สืบพันธุ์แบบผสมปนเปกันหมดเลย สมมุติพ่อแม่อาจจะมีชุด ผมบลอนด์ตาสีฟ้ากับผมน้ำตาลตาสีน้ำตาลนะครับ การแบ่งตัวแบบอิสระเนี่ยก็อาจจะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่มีชุด ผมบลอนด์ตาสีน้ำตาลขึ้นมาได้
อ๋อ
หรืออาจจะเป็นผมน้ำตาลตาสีฟ้าก็ได้ ซึ่งเป็น combination ใหม่ที่ต่างจากของพ่อแม่เดิมเลยครับ
โห แค่นึกภาพตามว่าในคนเรามีโครโมโซมตั้ง ยี่สิบสาม คู่เนี่ย การเรียงสลับไปมาแบบนี้ มันสร้างความเป็นไปได้ได้เยอะขนาดไหนคะเนี่ย
โอ้โห เยอะแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ ถ้าคิดแค่ ยี่สิบสาม คู่โครโมโซมในคนนะครับ จำนวนรูปแบบการรวมกันของโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์ที่เกิดจากการแบ่งตัวแบบอิสระอย่างเดียวเลยนะ มีได้ถึง สอง ยกกำลัง ยี่สิบสาม ครับ
ฮะสองยกกำลัง ยี่สิบสาม
ครับผม มากกว่า แปดจุดสาม ล้านรูปแบบ
โห
แค่กลไกนี้กลไกเดียว ก็เหมือนเราสับไพ่สำรับยักษ์ที่มีหน้าไพ่เป็นไปได้กว่า แปด ล้านแบบทุกครั้งที่ร่างกายสร้างเซลล์สืบพันธุ์เลยครับ
แปด ล้านกว่ารูปแบบสุดยอดเลยค่ะ แสดงว่าลูกแต่ละคนนี่แทบจะเอ่อไม่มีทางซ้ำกับพ่อแม่หรือพี่น้องเป๊ะๆได้เลยนะคะ แค่จากกลไกแรก แต่ว่ายังมีอีกนี่นาใช่ไหมคะ ยังมีอีกกลไกที่ซับซ้อนกว่านั้นคือ crossing over
ใช่ครับ การแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนโครโมโซมหรือ crossing over เนี่ย เป็นอีก step ของการผสมสูตร ดี เอ็น เอ เลยครับ คือมันจะเกิดขึ้นตอนที่โครโมโซมคู่เหมือน มายืนใกล้ ๆ กัน แนบชิดกันมาก ๆ ในไมโอซิส มันจะมีจุดที่โครโมโซมมันไขว้กัน หรือแตะกันพอดีเป๊ะ จุดนั้นเรียกว่าไคแอสมาครับ
ไคแอสมา จุดที่มันไขว้กันแล้ว แล้วเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นคะ
ตรงจุดไคแอสมาเนี่ยแหละครับ ที่เรื่องมหัศจรรย์มันเกิดขึ้น คือมันมีการหัก แล้วก็แลกเปลี่ยนชิ้นส่วนกันครับ ระหว่างโครโมโซมแท่งที่เป็นคู่กันนะครับ เอ่อ นึกภาพเหมือนเรามีไม้พรมสองเส้นสีต่างกันนิดหน่อย วางทับกัน แล้วเราก็ตัดตรงที่ทับกัน แล้วเอาปลายมาสลับต่อกันนะครับ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่สลับโครโมโซมทั้งแท่งเหมือน Independent Assortment นะคะ แต่นี่ยังมีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนเล็ก ๆ ที่มีอัลลีลต่างๆ ข้างในโครโมโซมแท่งเดียวกันอีก ทำให้เกิดเป็นชุดผสมแบบใหม่ๆ บนแท่งนั้นๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ crossing over เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เกิดการรวมตัวของ alleles ใหม่ๆ บนโครโมโซมแท่งเดิม มันยิ่งเพิ่มระดับความหลากหลายทางพันธุกรรมให้ซับซ้อนแล้วก็มากขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ จากเดิมที่ independent assortment ให้มา แปด ล้านกว่าแบบแล้วใช่ไหมครับ พอมี crossing over มาแจมด้วยเนี่ย โอ้โหจำนวนความเป็นไปได้ของชุดพันธุกรรมในเซลล์สืบพันธุ์นี่ แทบจะเรียกว่า นับไม่ถ้วนเลยครับ
ฟังดูน่าทึ่งมาก ๆ เลยค่ะ ทั้งการแบ่งตัวแบบอิสระ แล้วก็การแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนโครโมโซม ทั้งหมดนี้สร้างความหลากหลายได้มหาศาลจริง ๆ แล้ว แล้วเอ่อความหลากหลายที่ว่าเนี่ยค่ะ มันสำคัญกับสิ่งมีชีวิตยังไงในภาพรวมคะ
ครับ คือความหลากหลายทางพันธุกรรมเนี่ย มันเปรียบเหมือนกับวัตถุดิบชิ้นสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับกระบวนการวิวัฒนาการ ลองนึกดูนะครับ ในโลกเราสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนตลอดเวลา ใช่ไหมครับ อาจจะมีโรคระบาดใหม่ๆ เกิดขึ้น อากาศเปลี่ยนแปลงหรือมีผู้ล่าชนิดใหม่เข้ามา การที่ประชากรสิ่งมีชีวิตมีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูงๆเนี่ย มันหมายความว่าเอ่อมันจะมีโอกาสมากขึ้นครับ ที่จะมีสมาชิกบางส่วนในประชากรนั้น ที่บังเอิญมีลักษณะที่เหมาะสม ที่สามารถทนทาน หรือปรับตัวเข้ากับสภาวะใหม่ๆ พวกนั้นได้ดีกว่าตัวอื่น ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเรามีเครื่องมือหลาย ๆ แบบอยู่ในกล่องเครื่องมือใช่ไหมคะ พอเจอปัญหาอะไรแปลก ๆ เข้ามา ก็อาจจะมีเครื่องมือสักชิ้นที่พอจะแก้ได้ ดีกว่ามีเครื่องมือแค่แบบเดียว ซึ่งถ้าเจอสถานการณ์ที่ไม่ตรงกับเครื่องมือนั้นก็อาจจะแย่ไปเลย
ใช่เลยครับ ใช่เลย ภาพนั้นเลยครับ ความหลากหลายนี่แหละครับ ที่ช่วยเพิ่มโอกาสรอดของสปีชีส์หรือชนิดพันธุ์ในระยะยาว แล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญเลยครับ ให้เกิดการปรับตัวแล้วก็วิวัฒนาการไปเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่ๆ ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ถ้าไม่มีกลไกพวกนี้นะครับ สิ่งมีชีวิตอาจจะเอ่อเปราะบางมากๆ ต่อการเปลี่ยนแปลง แล้ววิวัฒนาการก็อาจจะช้ากว่านี้มากๆ หรืออาจจะหยุดไปเลยก็ได้ครับ
ค่ะสำหรับใครที่ฟังแล้วอยากทบทวนนะคะ ในแหล่งข้อมูลที่เราอ้างอิงเนี่ยเขามีแบบทดสอบเติมคำง่าย ๆ ด้วยนะคะ เกี่ยวกับคำสำคัญสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ เช่น meiosis chiasmata การแลกเปลี่ยนโครโมโซมคู่เหมือน แล้วก็ความหลากหลาย ลองไปเล่นกันดูได้ค่ะ สรุปการคุยเจาะลึกของเราวันนี้ ก็ได้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า เบื้องหลังความหลากหลายอันน่าอัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันมีกลไกที่ซับซ้อนลึกซึ้งมาก ๆ ในระดับเซลล์ อย่างการแบ่งตัวแบบอิสระ แล้วก็การแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนโครโมโซม ระหว่างกระบวนการไมโอซิสนี่เองนะคะ
ครับผม ก่อนจะลากันไป ผมอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันเล่น ๆ ดูนะครับ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าโลกเราไม่มีกลไกสร้างความหลากหลายพวกนี้เลย ถ้าสิ่งมีชีวิตทุกตัวในรุ่นลูก เป็นเหมือนเอ่อสำเนาของรุ่นพ่อแม่เกือบจะเป๊ะๆเลย คิดว่าวิวัฒนาการหน้าตาของสิ่งมีชีวิต หรือแม้แต่ระบบนิเวศทั้งหมด มันจะต่างไปจากที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ยังไงบ้างครับ